ต่ำอยู่ที่เวียดนามนะครับแต่ว่า
สดศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที
มันยังไม่ให้ผลอะไรกับเรามากนะครับ ภาพนี้ย้ำว่าคล้ายๆกับภาพของ เจ็ดโมงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
ต้องจ๋า
เราไปเคาะต่อนะครับ ไปดูตอน
จ๋า
สิบโมงครับ สิบโมง อ่า เหมือนเดิมนะครับ คล้ายเดิม แต่ว่าทางภาคเหนือของลาวเนี่ยเหมือนจะมีปัจจัยดีขึ้นนะครับ
ไม่เปิด
ตรงนี้ก็จะเป็นทางแขวงพงสาลี
มาด้วย
แล้วก็หลวงน้ำทาบ่อแก้วนะครับ แต่คนอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไร
เออ
อ่ะภาคใต้ฝั่งอันดามันมีน่าสนใจอยู่นะครับ ทางพังงาภูเก็ต เหมือนลมมรสุมทำให้ตรงนี้มีฝนที่ดีขึ้นนะครับ ในช่วงสิบโมงเช้า
โอ้ ย
นะครับ
โอ้ย
แต่ก็ภาพโดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ
ฝนไปเยอะทางอันดามันนะดิ มรสุมมันอ่อน
ไปดูกับบ่ายโมง บ่ายโมงของทุกวันเป็นจุดเริ่มต้นที่ผม
ฝน
แนะให้คุณผู้ชมจำง่ายๆว่าบ่ายโมงมักจะเป็นช่วงเริ่มต้นมีฝน ของวันนะครับ อ่ะงั้นมาดูว่าบ่ายโมงของศุกร์ที่ ยี่สิบห้า จะมีฝนเป็นอย่างไรนะครับ
เอา
ของศุกร์ที่ ยี่สิบห้า
อะ
สปป.ลาวจะมีโอกาสมีฝนดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งประเทศหมดแล้วนะครับ
เออ
ภาพนี้คล้ายเมื่อวานเหมือนกันนะครับ ขณะที่อีสานตอนบนของไทยครับ อีสานตอนบนซีกตะวันออกที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงทั้งหมดเลยนะครับ หนองคายมาถึงอุบลเลยครับ มีโอกาสมีฝนดีเหมือนสปป.ลาวไปด้วยนะครับแต่สีสันเนี่ยมันยังไม่ค่อยแบบว่าแสบทรวงนัก
ร้อยละสี่สิบ
สีเขียวๆมันน้อยอ่ะนะครับ
โอ้
พอถึงเวลานี้อยากให้เห็นสีเขียวกับคุณผู้ชมมากเลย เพราะว่าถ้ามีสีเขียวมีโอกาสมีฝนตกได้นะครับ ถ้าสีฟ้าเนี่ยยังแบบว่า ไม่น่าไว้วางใจเลยอ่ะ ถึงตกถึงก็ตกเป็นฝนน้อย แต่คนอื่นไม่มีนะครับ คนอื่นยังคงหมดโอกาสอยู่นะครับ ภาคเหนือ อีสานด้านตะวันตกนะครับ อีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคกลางก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศเท่านั้นนะครับ ทาง เนี่ยทางกาญจนบุรี ก็โซนกาญจนบุรีเท่านั้นครับ แต่ว่าติดภูเขาอ่ะที่จะมีฝนนะครับ ตัวเมืองกาญอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีโอกาสมีฝนดีขึ้นหน่อยนึงนะครับ ก็ตั้งแต่เพชรบุรีลงมาเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นคนสีฟ้าๆเหมือนเดิมนะครับ สีเขียวๆอาจจะมีบ้างทางนคร ชุมพรเนี่ยอาจจะมีบ้าง แล้วก็ตอนล่างสตูลอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ยังคงเป็นสีฟ้าๆ งั้นบ่ายโมงจุดเริ่มต้นมีฝนของวัน มันเป็นภาพนี้เท่านั้น ดูต่อกับตอนสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นคือช่วงเวลาที่ผม แนะให้คุณผู้ชมท่องจำง่ายๆว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่มีฝนได้ดีที่สุดของวันนะครับ อ่ะ มาดูว่าหน้าตาของช่วงเวลามีฝนดีที่สุดของวันของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเป็นอย่างไรครับ ดูครับ
ขณะนี้เวลา ห้าโมงเย็น
โอ้ย
มันได้เท่านี้เอง คุณผู้ชมดูสิ ถ้าเทียบสีนะ ถ้าเราเอาสีเขียวมาเป็นเกณฑ์นะ เหมือนกับว่าเบาลงกว่าตอนบ่ายโมงอีกอะว่าไหม มันออกจากฟ้าๆมากกว่าเนี่ย
โอ้ย
นะครับ แต่ว่าโอเคแหละ
มันไปเยอะภาพภาพไหนแต่
สีมันอยู่กับสปป.ลาวเยอะ
ภาคอีสานนะดิ
เพราะว่ามันมีตัว L อยู่ คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนนี้ตัว
ภาคอีสานตอนบนนะดิ
L เขาไม่มีให้เราเห็น แต่ว่า
ตัว L ก็มาแค่ไม่มันมาอ่อนๆไงยอมอ่ะอู
เราท่องจำไว้ก่อนมันมีตัว L อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับคือหย่อมความกดอากาศต่ำ เป็นตัวเรียกฝนตรงนี้
้
แต่ว่าพลังมันไม่แรงไง มันเลยเรียกได้น้อย
ต้องให้มรสุมแรงแล้วก็ล่องมรสุมทีนี้แหละ
งั้นสปป.ลาวยังคงมี โอกาสมีฝนดีอยู่นะครับแต่
ถ้า
อ่า
ว่าถ้ามีฝนก็เป็นฝนแบบเล็กน้อย แต่ที่อีสานของไทยครับ ก็ยังคงเป็นโซนที่นะครับได้อานิสงส์จากสปป.ลาวมาด้วยครับ
แรง โอ้ย
เนี่ยเขาให้มาถึงอีสานล่างเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาของไทยให้แค่อีสานบนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโมเดลวินดี้ให้มาถึงอีสานล่าง
เอา
แต่ว่าข้อเท็จจริงมันน่าจะอยู่ที่อีสานบนซะมากกว่านะครับ
ข้อมูลมันไม่ตรงกันเลย
เพราะว่า ภาพนี้โมเดลน่าจะให้มากมากเกินกว่าของจริงนะครับ
อืม ของพี่แซกมันเป็น เวนดี้
งั้นหลักๆน่าจะอยู่ที่อีสานตอนบนซะมากกว่าครับ
เออของพี่แซก
ส่วนโซนอื่นๆครับ ด้านตะวันตกของประเทศครับ
ตรงกันเลยอ่ะ
กาญจนบุรีตาก
มันไม่ตรงกันเลยอ่ะ
นครสวรรค์อุทัยธานี มีโอกาสมีฝนนะครับ แต่ว่าเป็นฝนที่เล็กน้อยอยู่เหมือนเดิม ภาคใต้เนี่ยฝนโอกาสน้อยนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกก็โอกาสน้อยเช่นกัน
มันไม่ตรงเลยอ่ะข้อมูล
ภาคเหนือโอกาสน้อยนะครับ
เขาเนี่ย
โซนอื่นๆของภาคอีสานด้านตะวันตก ภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ภาคกลาง ต่อเนื่องภาคตะวันออกโซนตรงกลางๆตรงนี้ก็น้อย งั้นภาพมันจะเหมือนนะครับ เหมือนกับ ภาพของวันนี้ไง วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับ
มิยายน
ภาพอากาศของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนตอน สี่โมงเย็นมันเหมือนกัน จึงเป็นประเด็นไงครับว่าผมบอกให้คุณผู้ชมอึดกันต่อ นะครับ อึดต่อเพราะว่าภาพฝนที่ดีที่สุดมันได้แค่นี้เอง
วันที่ยี่สิบหก
มันไม่ได้ได้เท่านี้เองเพราะความผิดอะไร
ลมตะวันออกเฉียงใต้จะมาด้วย
มันเป็นธรรมชาติของลักษณะลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ครับ เขาให้ฝนได้เท่านี้นะครับ มันคือช่วงฝนน้อยของฤดูกาลครับ มันเลยทำให้ลมมรสุมแม้จะพัดปกคลุมอยู่ แต่ก็ไม่ได้ให้ฝนเยอะ นะครับ สีสันของโมเดลให้ภาพฝนที่ไม่ได้เยอะที่คุณผู้ชมจะไปคาดหวังกันได้ งั้นจึงบอกว่าอึดกันต่อ แต่ประเด็นต่อมาเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเป็นอย่างไร มาเคาะดู ไปดูต่อกันตอนหนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มฝนไม่มีนะครับ เอาง่ายๆ สี่ทุ่มเหมือนเดิม ฝนอาจจะเกิดขึ้นในบริเวณนี้นะครับ ก็จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ที่เวียดนามครับ โซนนี้ก็จะจะเป็นทางบึงกาฬ
เอา
เวียงจันทร์ บริคำไซ โซนนี้มีอยู่เท่านี้นะครับ ข้ามวันไปดูวันเสาร์ที่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตอนตีหนึ่ง เราจะไปดูช่วงเวลาฝนเยอะของวันเลยดีกว่า เพื่อที่เพื่อความรวดเร็วจะได้รู้ว่าเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าอย่างไร ประเด็นที่ผมพาดหัวอยู่นี้ครับ เป็นของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ย้ำว่าเป็นของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน งั้นเพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าก็คือเพื่อวันศุกร์ งั้นดู อ้าว ขออภัย ก็คือวันเสาร์ เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ งั้นดู สี่โมงเย็นของเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจะเป็นยังไง ปึ้ง อ่า เป็นอย่างไรล่ะครับ คุณผู้ชมจำภาพ สี่โมงเย็นของศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนได้ไหมครับ ผมให้คุณดูอีกที ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนตอน สี่โมงเย็นนะครับ ปึ้ง จางๆนะครับ อ่า ผมจะไป สี่โมงเย็นของวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนอีกทีนะครับคุณผู้ชมจ้องตรงนี้ไว้เลยนะครับ
ไอคุณ
จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ สี่โมงเย็นปึ้ง
น้ำบานมาแล้ว
อ่าเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม อึดต่อวันที่ ยี่สิบห้า เพื่อเสาร์ที่ ยี่สิบหก ที่ดีกว่า นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของ ปัจจัยควบคุมอากาศมันมีตัวช่วยนะครับ เหตุก็เพราะว่า ยี่สิบหก มิถุนายน ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนครับ จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้มาเป็นตัวช่วยเพิ่มความชื้นให้กับไทยตอนบนและสปป.ลาวครับ งั้นภาพของการมีฝนเพิ่มขึ้นในวันเสาร์จึง มีน้ำหนักนะครับ ที่จะทำให้หลายๆพื้นที่นั้นจะมีฝนมาได้นะครับ มาช่วยแก้ขัดในช่วงเวลาที่คุณเจอฝนน้อยอยู่นะครับ ย้ำว่านี่ยังไม่เกิดฝนทิ้งช่วงนะ บางคนบอกว่า ฝนทิ้งช่วงแล้ว หรือบางคนบอกว่า ฝนยังตกอยู่จะบอกว่าฝนทิ้งช่วงได้ไง มันยังนะครับ สิ่งที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนคือปลายเดือนมิถุนายนต่อถึงต้นเดือน แต่ผมให้ถึงกลางเดือนเลยล่ะนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ต้นเดือนปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคม เอาเป็นช่วงเวลาแบบนั้นนะครับ มีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วงสูง งั้นตอนนี้ยังนะครับ งั้นเสาร์ที่ ยี่สิบหก เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เพื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ดีกว่า จากภาพโมเดลวินดี้น่าสนใจ งั้นจึงอึดกันต่อนะครับ เพื่อ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ดีกว่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดอันนี้เพิ่มเติมครับ งั้นตอนนี้คุณผู้ชมชาว YouTube Live ของอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ท่าน มอบไลค์ไปแล้ว สี่ร้อยหกสิบ ท่านนะครับ ขณะที่คุณผู้ชมชาว Facebook Live ผมอยู่ แปดสิบสอง ท่าน มอบไลค์ไปแล้ว เก้าสิบสี่ ไลค์ครับ ผู้ชมที่ชมจากสปป.ลาวตอนนี้ชมผ่าน Facebook ช่องสถานีรักโลกมี สิบห้า ท่านนะครับ ผู้ชมชาวกัมพูชาชมผ่าน Facebook ช่องสถานีรักโลก สี่ ท่าน จากไอซ์แลนด์ชมชมผ่าน Facebook ช่องสถานีรักโลก หนึ่ง ท่านครับ และจากเมียนมาชมผ่าน Facebook สถานีรักโลก หนึ่ง ท่านเช่นกันนะครับ งั้นถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าท่านกำลังชมอยู่แล้วผมพูดจากประเทศท่านก็คือท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กำลังชมผมอยู่นะครับ จะทักทายเข้ามาเพื่อให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยและสปป.ลาวที่ชมอยู่ในขณะนี้ หรือที่กำลังได้รับผลกระทบจากฟ้าฝนในช่วงเวลานี้ที่มันน้อยมาก ก็เชิญชวนเลยนะครับ ก็ให้กำลังใจกันเข้ามาครับ เดี๋ยวน้องดาวจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาให้ผมอ่านออกอากาศในช่วงท้ายรายการนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเกิดขึ้นนะครับ คุณผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับว่าคำว่าอึดต่อในวันที่ ยี่สิบห้า ก็หมายความว่าฝนมันยังคง น้อยๆอยู่อย่างเงี้ยเหมือนวันที่ ยี่สิบสี่ ครับเหมือนเดิมทนกันต่อไปนะครับ แต่ว่าวันเสาร์ภาพเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยววันอื่นๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยๆดูในวันต่อๆไปนะครับ แต่ให้เรารู้ล่วงหน้าก่อนว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ฝนมีโอกาสดีกว่านะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมจะได้ทุกคนนะ ย้ำว่าไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมจะได้ฝนทุกคนนะครับ เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง เหตุเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยควบคุมอากาศนั้นมันไม่ได้เอื้อให้เรามากนักนะครับ มันเป็นช่วงฝนน้อย มันมีภาพของโอกาสมีฝนเข้ามาเนี่ยมันก็ดีแล้วนะครับ แต่ใครจะโชคดีมันต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจาะรายละเอียดกันครับ งั้นตอนนี้เราจะไปดูต่อนะครับว่ากรมอุตุนิยมวิทยาให้อากาศของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ในแต่ละภาคเนี่ยเป็นอย่างไรไปที่ภาคเหนือนะครับ ฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากน่านพะเยาพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับภาคอีสาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นกันครับมีลมกระโชกแรงด้วยนะครับการที่คุณผู้ชมร้อนมาเยอะๆแล้วอยู่มีฝนเนี่ยมันจะมีลมกระโชกแรงตามมานะครับงั้นใครไม่อยากได้ลมมันเป็นธรรมชาติอีกเหมือนกันคุณก็ต้องแลกกันนะคุณได้ฝนคุณต้องเอาลมไปด้วยนะครับในช่วงเวลานี้ครับและบริเวณเหล่านั้นก็คือหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดชัยภูมิโคราชอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับภาคกลางฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่น้อยมากในวันที่ ยี่สิบห้าแทบจะแบบไม่ต้องหวังเลยนะครับมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงบ่ายถึงค่ำเท่านั้นนะครับคือที่กาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีสมุทรสงครามและสระบุรีครับภาคตะวันออกครับฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อยู่ที่นครนายกระยองจันทบุรีตราดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอยู่ช่วงบ่ายถึงค่ำเช่นกันนะครับก็คือที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อยู่ที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับและกรุงเทพปริมณฑลครับฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นก็น้อยมากเช่นกันนะครับหลักๆก็อยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นส่วนใหญ่ครับและอย่าลืมนะครับเมื่อฝนน้อยความร้อนก็มาคุณผู้ชมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ไข่ไก่กระเทียม
ย้ำนะครับคุณผู้ชมนี่คือช่วงฝนน้อยและ
อะไร
ฟ้าฝนแถวนั้นเนี่ยยังยังต้องเป็นแบบนี้สปป.ลาวก็ยังต้องเป็นแบบนี้อดทนกันหน่อยวันเสาร์มีโอกาสที่หลายๆท่านจะได้ฝนแล้วก็จะรู้สึกดีขึ้นกว่าช่วงเวลานี้นะครับอ่ะเราจะไปต่อกันนะครับด้วยการดูว่าตอนนี้ผู้ชมทางบ้าน
เดี๋ยวพากันนี่ก่อนเดี๋ยวเขาจะกินละ
อย่างไร ที่ต่างๆอย่างไรบ้างนะครับผมอยากเชิญชวนผู้ชมทุกท่านเช่นกันครับว่าเรามาช่วยกันแชร์แชร์กันเข้ามานะครับส่งภาพมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรครับไปดูที่แรกครับที่ด้านหน้าอาคารสถานีรักโลกบริษัทสามร้อยหกสิบองศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดของผมก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับท้องฟ้าก็มีเมฆค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าเมฆไม่ใช่เป็นเมฆที่ มันเหมือนมันจะ ดำๆอ่ะผมว่าผมเชื่อว่าพี่น้องตามต่างจังหวัดที่อยากได้ฝนก็จะเห็นเมฆคล้ายๆแบบนี้แต่ถึงเวลาแล้วมันก็ไม่เป็นฝนตกอ่ะนะครับเนี่ยมันเป็นแค่เมฆอย่างเงี้ยเขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ในเขตอยู่ในตัวแทนของภาคกลางตอนล่างนะครับก็ฟ้าฝนลักษณะท้องฟ้าก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรแดดก็ร้อนตอนกลางวันนะครับแต่ว่าเมฆแบบนี้ก็ยังดีหน่อยนะครับทำให้ความร้อนมันลดลงไปหน่อยนะครับใช้คำว่าหน่อยเท่านั้นแต่ฝนไม่มีนะครับอ่ะนี่คือตัวแทนของภาคกลางตอนล่างนะครับไปดูอีกพื้นที่หนึ่งครับที่ ฉะเชิงเทรานะครับคุณปานิสราศรีประวัติครับส่งมาจากตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอ่าส่งภาพมาท้องฟ้าก็เมฆพอสมควรนะครับแต่ก็ลักษณะเดียวกับสถานีรักโลกของผมเลยครับก็คือว่าเมฆแบบนี้ไม่ได้เป็นเมฆที่ก่อให้เกิดฝนนะครับคุณปานิสราบอกว่ามีแดดอ่อนๆครับแล้วก็ลมพัดเอื่อยอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสี่
เออ เยีย
องศาครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ แต่ว่าลมพัดเอื่อยอาจจะทำให้แบบว่ามันเหมือนมันร้อนๆหน่อยเนาะนะครับ นี่คือภาพของ แปดริ้ว แปดริ้วอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกนะครับ ก็ใกล้ๆกับสถานีรักโลกของผมนี่แหละนะครับ งั้นขยับขึ้นไปหน่อยไปโคราชหน่อยแล้วกันนะครับ ไปดูคุณภาคินข้องนอกนะครับ ส่งมาจากตำบลบ้านปรางอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาครับ ท้องฟ้าก็มีเมฆเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ยากหน่อยนะครับ ที่จะเป็นฝนเหมือนกันเลยนะครับ งั้นสถานการณ์ตอนนี้ครับส่งมาจากเนี่ยเราเห็นภาพสามที่แล้วฝนมันคงจะค่อนข้างยาก ถ้าฟ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ คุณภาคินรายงานมาว่าท้องฟ้าสว่างครับ แล้วก็มีแดด อากาศเย็นสบาย ลมพัดตลอดเลย อ้อก็ดีนะครับ ไอ้อย่างนี้ก็ดีนะครับ ไม่ร้อน แต่ว่ามันถ้าต้องการน้ำก็คงจะลำบากหน่อย แต่ถ้าเราดูเนี่ย ดูจากต้นไม้จากข้างล่างเนี่ยน่าจะถ้าเผื่อเป็นข้าวเนี่ยก็ยังดูยังเขียวๆอยู่นะ
เยอะเลย
ก็ถือว่าอำเภอคงก็ยังโชคดีกว่าหลายๆที่นะครับ หลายๆที่เขาแล้งเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณภาคินนะครับ ส่งภาพมามันเล่าเรื่องอะไรได้มากมากกว่าที่จะดูแค่ฟ้าฝนมันเห็นนะฮะ อันนั้นต้นอะไรเนี่ยข้าวโพดนะ อ่านะนะก็ยังเขียวนะ เขียวอยู่นะครับ ก็ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ถือว่าคุณภาคินโชคดี ไปอีกพื้นที่นะครับ ลงไปใต้ตอนบนครับ คุณช่อปากาเจริญศักดิ์ครับ ส่งมาจากตำบลบางตะบูนออก
ร้อยสามสิบนครนายกจันทบุรีเอ้ยนครนายกระยองจันทบุรีตราด
อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะแม่น้ำเพชรบุรีเลยนะครับก็
ว้ายเจะดิ
น้ำก็ดีนะครับ
โอ้ยเจะดิ
รายงานมาว่ามีแดด แดดแรงแล้วก็ก็มีลมแล้วก็เมฆหนา อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาครับ ดูแล้วเนี่ยของเพชรบุรีน่าจะครึ้มกว่าเพื่อนเลยนะครับ จากสามภาพที่เราเห็นเพชรบุรีจะครึ้มกว่าแต่ครึ้มแบบไม่ได้รวมตัวกันเยอะมาก
ฮะ อะไรนะ
มันก็ไม่ได้เป็นฝนนั่นนะครับ
เอาอะไรอ่ะ
มันก็มันก็ให้ภาพลักษณะนี้ อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา ก็ถือว่าเพชรบุรีไม่ร้อนมากนะครับ อ่ะขอบคุณที่สี่ที่เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้เราแชร์เห็นภาพต่างๆนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรงั้นไปดูผู้ชมทางบ้านบ้างครับว่ารายงานเข้ามา อย่างไรผ่านข้อมูลต่างๆที่อยู่ใต้โพสต์เหล่านี้นะคุณเจเจรัตนะครับพี่แซคและทีมงานช่องสถานีรักโลก วันนี้แชร์ใน Facebook เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม แล้ว แล้วก็รับชมทาง YouTube เป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นะครับสภาพอากาศที่ตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการก็คือมีอากาศร้อนครับ มีเมฆมากท้องฟ้าโปร่ง มีลมปานกลาง สามสิบสอง องศาครับ เมื่อวานช่วงเย็นมีฝนตกลักษณะแบบปล่อยๆ ขอบคุณน้องเจเจนะครับ คุณพี่เผือก channel ครับบอกว่าสวัสดีครับ วันนี้รับชมเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หรือ เจ็ด ครั้งคุณเจคุณคุณพี่เผือกเนี่ยจะชมครบสองร้อยครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ บอกว่าวันนี้ที่เขตบางแคกรุงเทพมหานครนั้นท้องฟ้าครึ้มตลอดวันเลยนะครับ แล้วก็ลมแรงด้วย สามองศาครับ ส่วนตอนนี้ที่รายงานมาเนี่ย ยี่สิบเก้า องศา ขอให้ชาวสถานีรักโลกทุกคนรอดจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ คุณธันนีศรีสงขออภัยนะครับ คุณธันนีสงครามศรีนะครับ บอกว่ามหาสารคามได้ฝนแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะครับ คุณอนุสรณ์ด้วงแรง ขออภัยครับ คุณอนุสรณ์ด้วงเรืองบอกว่านครศรีธรรมราชตอนนี้ฝนตกหนักมากครับ อ่า แล้วก็เมฆฝนที่ภาคใต้ทำให้เกิดฝนตกหนักที่นครศรีธรรมราชนะครับ
หนู
คุณกุล คุณกุลนิดบอกว่า คุณกุลนิดรูปศรีบอกว่าอุบลฝนตกแล้วค่ะ เยี่ยมเลยนะครับ
หนู
คุณอาทรสาจันบอกว่าเพิ่งเข้ามาดูในเฟซครับคุณแซค
ไปสั่งข้าวอะไรให้เราไหม
เอฟ ซี ตัวจริงจากมุกดาหาร โอ้ขอบคุณนะครับ คุณยงยุทธอินทญาติบอกว่า สุรินทร์ก็อยากให้ฝนน้อยเหมือนกัน ช่วงนี้คนเขากำลังหว่านข้าวใหม่ๆ
ทำอะไรอยู่
อ๋อ นะครับ คนหว่านข้าวก็อยากได้ฝนน้อยนะครับ
ฮะ
อ่ะ มันก็ มันก็เฉลี่ยกันไปนะครับ แต่ว่าฝนมันก็ไปตกอยู่ตามจุดที่มันแบบคนอยากได้มันยังไม่ได้นะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ต้องก็น่าเห็นใจกันนะครับ คุณพัชรีโคตมาบอกว่า ตาดภูวงสมุทร อ่า สกลนครนะครับ ฝนตกอยู่ค่ะ แรงพอสมควร อ่า เยี่ยมเลยนะครับ คุณณัฐวดีมหาพุทธบอกว่าอำเภอพนาท้องฟ้าเหมือนสถานีรักโลกเลยค่ะ โอ้โหครับ
หนู
เยี่ยมเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเราแชร์ภาพมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าสถานที่ต่างๆเป็นอย่างไรครับ อ่ะ นี่คือทั้งหมดนะครับของการพยากรณ์อากาศวันนี้ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับว่า วันศุกร์ครับ ทุกวันศุกร์ช่องสถานีรักโลกของผมมีรายการให้ชมชมทางทีวีด้วยนะครับ ไปดูรายการแรกเลยนะครับ คือ รายการสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศาครับ อ่า เราได้ทราบข่าวแล้วครับว่ามีการเตือนพื้นที่ฝนทิ้งช่วงออกมาแล้วนะครับ สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศาของผมก็จะเตือนพื้นที่ฝนทิ้งช่วงเช่นกันนะครับ ก็คุณผู้ชมก็มาตามดูกันได้นะครับ ต้องระวังกันนะครับ การเตือนนี้มีผลให้คุณผู้ชมต้องเตรียมตัวระวังนะครับ ย้ำว่าคุณผู้ชมต้องเตรียมตัวนะครับ คุณอาจจะเจอก็ได้ และคุณก็อาจจะไม่เจอก็ได้ เราบอกไม่ได้เลย มันขึ้นอยู่กับธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องเตรียมการรับมือนะครับ รายการนี้ออกอากาศทางช่องสามนะครับ ในช่วงหลังข่าวภาคเที่ยง แล้วก็ก่อนรายการโหนกระแสครับ หรือประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ช่องสามกดหมายเลข สามสิบสาม ครับ ไปดูอีกรายการนึงครับ ช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ครับ รายการบ้านอิ่มสุขนะครับ
เอ้ยหนู
บ้านอิ่มสุขนะครับ เป็นรายการที่สถานีรักโลก บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์ของผมนะครับ เป็นผู้ผลิตเลยนะครับ มีสองช่วงที่น่าสนใจในรายการก็คือช่วงแรกช่วง ดี ไอ วาย by Singer นะครับ Singer เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ครับ เนี่ยครับ สาวที่ใส่ชุดเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ มองออกไหมเธอคือใคร อ่า
หนู
แฟนคลับลูกทุ่งของเธอต้องทราบครับ คุณหลิวอาจาริยานะครับ มาเยือนบ้านอิ่มสุขครับของดรปอ
อ้าว
มาช่วยกันทำ
มาใช่แล้ว
ดี ไอ วายของดีไอ
มาแล้วเหรอ
วาย ของทำด้วยตัวเองด้วยตัวเองครับ สิ่งที่
มายัง รออยู่
น้องหลิวกับดรปอจะทำร่วมกันก็คือผ้าคลุมพนักพิงเก้าอี้ครับ
ค่อยแบบเพิ่มตู้
อ่ามันไม่ยากหรอกนะคุณผู้ชมเห็น
เหลือเท่าไหร่
ข้าวของที่ให้เตรียมทางด้าน
ร้อยเดียว
ซ้ายมือของภาพไหมครับ
ฮะ
ด้านขวามือของน้องหลิวเนี่ยเนี่ยมีของอยู่เท่านี้แหละ
ร้อยเดียว
ที่สำคัญคือจักรขอให้มีจักรนะครับเย็บเลย
เขาจะมา
และที่สำคัญถ้าคุณเย็บไม่เป็นมีครูจักรซิงเกอร์เขาสอน ดูจากภาพนี้เลย
ขยายข้อความความคิดเห็นบนหน้าจอ
เอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะผมย้ำได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับที่ชมผมอยู่ตอนนี้
โบกมือทักทายอยู่ในรายการความ คุณโบกมือทักทายแล้ว มณีวันคอนวาปี
ถ้าคุณยังไม่มี
เชิญเข้ากล้องหน่อย
โควิดทำให้เราเนี่ย
ขยายข้อความความคิดเห็นบนหน้า
ยากลำบากนะครับคุณดูรายการนี้เลย
สด เครื่องมือเอฟแฟ
ถ้าคุณมีฝีมือเนี่ยเป็นคนชอบทำงานฝีมือหัตถกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
สลับเป็นกล้อง เชิญเข้ากล้องหน่อย มณีวันคอนวาปีกำลังรับชม
เนี่ยทำตามแล้วคุณได้อาชีพเลยนะครับมาดูแล้วกัน
เสร็จสิ้นไม่อยู่ในรายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
ทำผ้าคลุม พนักพิงเก้าอี้คุณอาจจะสามารถเอาไอ้เนี่ยไปทำขึ้นมาขายสร้างรายได้ให้คุณได้นะครับคอยติดตามนะครับกับอีกช่วงหนึ่งครับช่วงกินหรูหลักร้อยอ่าใครอาจจะทำงานฝีมือไม่เป็นแต่ทำกับข้าวเป็นต้องชอบ ช่วงนี้แน่นอนเพราะว่าดรปอแกะสูตรแกงชะพู
เนาะ
ปูกับผักดองครับแกงชะพูปูผักดองซึ่งเป็นเมนู เด็ดมาก แกะสูตรจากร้านดังย่านสาทรเลย เนี่ยใครเป็นนักชิมเนี่ยผมว่าต้องรู้จักร้านนี้เนี่ยคุณคุณปอไปแกะมาเลยนะครับโอ้รับรองว่าอร่อยมาก
แล้วไม่ใช่แล้วเขาบอกว่าไงเรื่องของตัง
ผมได้กินหลังจากที่คุณปอถ่ายรายการด้วยโอ้อร่อยจริงๆนะครับมาตามดูนะครับคุณปอจะสอนทำพริกแกงใต้เลยนะครับแบบดั้งเดิมเลยแล้วก็มาทำเป็นแกงชะพลูปู
ฮะ ที่ สั่งเองค่อยบอก อะไรนะ อะไรนะ
แกงชะพลูปูนะครับกับผักดองมันจะอร่อยแค่ไหนครับเนี่ยสัดส่วนวัตถุผสมอ่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยเห็นตามภาพเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูที่ Facebook สถานีรักโลกด้วยคุณผู้ชมเตรียมตามนี้แล้วเดี๋ยวก็จะสามารถที่จะเอามาใช้ในการดูไปพร้อมกับคุณปอได้นะครับและที่สำคัญครับในรายการบ้านอิ่มสุข มีเกมให้คุณผู้ชมเล่นด้วยนะครับแต่ย้ำว่าคุณผู้ชมต้องดูในในโทรทัศน์เท่านั้นนะครับดูตอนมาดูย้อนหลังเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้คุณผู้ชมต้องดูตอนตอนดูในโทรทัศน์และสิ่งที่เห็นก็คือรางวัลครับ แท่งดำๆนั้นคือเครื่องชงกาแฟนะครับ แคปซูล ฉบับมือถือเลยแหละยกไปชงที่ไหนก็ได้นะครับจากซิงเกอร์ครับอ่าถ้าตอบคำถามชิงรางวัลเนี่ยมีอยู่สิบรางวัลได้ไปเลยนะครับเครื่องนี้ผมยังอยากได้เลยผมหมดสิทธิ์เพราะผมไม่ได้ไปเล่นเกมกับเขานะครับ อยากได้ กระทัดรัดมากแล้วใครชอบชงกาแฟเนี่ยโอ้โหเครื่องนี้เยี่ยมมากเลยนะครับหรือถ้าใครเล่นเกมแล้วไม่ได้นะครับหรือแบบว่าแต่แต่ชอบอ่ะก็ก็สั่งซื้อจากซิงเกอร์ได้นะครับไม่ได้แพงนะครับอ่านี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะ ได้ ร่วมสนุกนะครับกับรายการบ้านอิ่มสุขนะครับก็ทางเวิร์คพอยท์ช่อง ยี่สิบสาม ตอนบ่ายโมงสิบนาทีนะครับและอย่าลืมครับ เครื่องชงกาแฟนั้นต้องเล่นเกมในการ ดูตอน ออกอากาศสดเท่านั้นนะครับมาดูย้อนหลังไม่ได้
มายังหรือยัง
คุณต้องมาดูตอนนั้นครับอ่ะนี่คือสิ่งต่างๆที่ช่องสถานีรักโลกนะครับได้เตรียมไว้เพื่อคุณผู้ชมครับ อ่ะและนี่ก็คือการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับอย่าลืมช่องทางการติดต่อการติดตามของช่องสถานีรักโลกก็อยู่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่สำคัญอยากให้คุณผู้ชมช่วยไปกดไลค์ช่องสถานีรักโลกที่ Facebook ของผมหน่อยนะครับเราจะได้ช่วยกันนะครับให้ช่องสถานีรักโลกเนี่ยมี ไลค์เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไปไม่ถูกก็เข้าไปที่เนี่ยครับ ด้านล่างนะครับ เข้าไปที่มีลิงก์อยู่นะครับ คุณอาร์มแปะไว้ให้ เป็นลิงก์เข้าไปเพื่อไป
แสดงรายการที่หนึ่งถึงสองจากสอง
ที่ Facebook ช่องสถานีรักโลกจะได้ไปกดไลค์ให้กับเพจช่องสถานีรักโลกได้นะครับ ขอบคุณอย่างมากทีเดียวที่ทุกท่านให้การสนับสนุนผมมาถึงตรงนี้นะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมชาว YouTube Live นะครับ ชมมาถึงตอนนี้ส่งผมอยู่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ท่านนะครับ มอบไลค์มาทั้งหมด หกร้อยเจ็ด ไลค์ครับ ผู้ชมชาว Facebook Live ชมผมอยู่ สามสิบสาม ท่าน มอบไลค์มา หนึ่งร้อยสิบสอง ไลค์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รอชมจนถึงตรงนี้ คอยส่งกันนะครับจนจบรายการครับ วันนี้คุณอาร์มทำหน้าที่ switcher live คุณใหม่โปรดิวเซอร์ คุณปิ๊กกราฟิก คุณดาวข้อมูลการข่าวและแอดมินเพจ คุณเฟิร์นข้อมูลการข่าวครับ
เดี๋ยวไปซื้อสิ
แล้วก็คุณนิวนักศึกษาฝึกงาน
ซื้อน้ำ
จากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับ
จะกินอีสานอีกเหรอ
ควบคุมกล้องและเสียงในวันนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะใช้ข้อมูลของผมให้เกิดประโยชน์กับท่าน และมาคอยกันว่าวันศุกร์ที่ดีกว่านั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันพรุ่งนี้นะครับ สี่โมงเย็น วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ